ส่งนกเข้าประกวดหน่อยครับ
แหมนกพี่อ่ะ
ดารี่มานี่ลูก
ครับคุณพ่อ
นกตัวนี้เป็นนกสายพันธุ์ใหม่ลูกผสมเป็นแนวเคป๊อปถูกใจวัยรุ่นเก่งในเรื่องการเต้นและร้องชื่อของเขาคือรีเดอะสตาร์
Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจมีว่างมีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love
พี่ผมตัวเดียวเหรอวันนี้
มีอีกตัวครับสายันลูก
ครับคุณพ่อ
ส่วนนกตัวนี้เป็นนกสายพันธุ์ไทยสายลูกทุ่งให้เสียงที่ไพเราะก้องกังวานแม่ยกติดตามกันระนาว เมื่อว่างเว้นจากการหว่านไถเขาจะหยิบไม้ขึ้นมาซ้อมร้องเพลงลูกคอดีมีนาสิกนิดหน่อยเอาไว้กระชากใจแม่ยกชื่อของเขาคือสายันสัญจร
ลืมฉันเสียเถิดไกลจ้า ขอบคุณครับ
ครูว่าต้นทุนเสียงเธอมาดี
เสียงมีเสน่ห์มากเลย
ผมชอบนะเสียงคนโบราณดีพร้อมกันนะ
ผ่าน
ไปแล้วนะครับ